ไม่ต้องสนใจไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอ่อพบกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็น ดี พี นะครับ
แล้วก็มาพบกับน้องเนยด้วยเย้
แล้วก็พบกับไอซ์คุงนะครับ เพิ่มเติมคือมาเล่นเบสบอล
เอ้ยไอคมนะครับ เพิ่มเติมคือกระทิงแดงนะฮะ
เอิ่ม
ส่วนมูเนยก็เพิ่มเติมกากกาไก่นะฮะ
เฮ้ยไม่กาก
พี่นายอยู่ไหนอ๋อ
พี่พี่เจอเด้งเนี่ย ทุกคนแย่ง Wi-Fi พี่ไป
หนูไม่ดี
อืมจริงแต่หนูหนูกำลังเดินตามพี่ตุนอยู่
มัน
ตอนนี้พี่ตุนเห็นหนูไหม
เห็นนี่ไงกดชิปอยู่
อืมกำลัง
พี่เข้าไม่ได้อะพี่
พูดอยู่
พี่วิ่งเข้าเล่นชนกำแพงอะ
อ่ะตามสบายเดี๋ยวหนูกับพี่ตุน
อืม
พี่ตุนเล่นไอ้สองแปดนะสามถึงแปด
เปิดอย่างเปิดอย่าง
มันยังไม่เปิดเลย
ไม่ไม่
วิ่งชนกำแพง
เดี๋ยวเล่น
ดีกว่า
พี่ตูนเล่นสาม
วิ่งช
สามถึงแปดอยู่ฝั่งเนี้ย
เอาเลยครับ แล้วก็มา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
กับ
สามถึงแปดอ๋อ
อันนี้นะครับ
นี่อยู่ตรงนี้ยืนกดไว้
อาจจะเมื่อกี้ผม
มันยังไม่เปิด มันยังไม่เปิด
What the fuck
แล้วก็ยืน
น้องเปอร์ เอ้ยหรือว่ามันเป็น skin วะ
ตอนนี้มันยังไม่เปิด
เฮ้ยน้องเปอร์นี่ skin สีขา
ชิโดพูดพร้อมกันเลย creeper วิ่ง
ชนอันนี้แล้วกันเรียบร้อย
พี่ไนท์ทำให้หนูมั่งดิ
เขาไม่ได้อะไรประมาณนั้นเออวิ่งเข้าชนพิซซ่าก็ได้วะจุ๊บ
นี่แหละจะฆ่าพี่ตุน
โอเค เราได้เข้าสู่การประลอง
แปดอย่างนี้
เราเข้าสู่การประลองแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเล่น
V V F เว็บคือ
เราเราไปเล่นไอ้นั่นดีกว่าเว้ย
เจอพี่เว็บนี่โคตรดีใจเลย
ตัวปลอมเปล่า
อืมใช่
มันมีตัวปลอมกับตัวจริงลองดูชื่อดีๆมันอาจจะเป็นนี่ไงพี่เว็บตัวจริง
ไหน มันเขียนว่า V V F เปล่า
เว็บคงอ่ะ
นั่นแหละเขียนเลย
ปึ๊บ
พี่ตูน
เราต้องชนะที่หนึ่งเว้ย เราต้องเป็นที่หนึ่งเว้ย
เนี่ยพี่ตูนสองถึงแปดอะสองถึงแปด
ว้า no เว้ย
bye bye
เอื้ออะไรวะ ไอ้บราไอ้บราไอ้
คนไทยบินได้อู้อู้
อีเธอคิดว่าเธอสวย
เออ
อะไรวะ
จะกินกุ๊กไก่โคตรเท่อะไรเป็นเท่ปันนั้น
อะไร เอื้อ
I can feel I can't fly
เฮ้ยพวกนี้ครับสองคนนี้ครับ โหดมาก อะไรประมาณนั้นเลยกำลังวิ่งแข่งกันครับ อย่างมามัน
Ready go
เอาละเอาละ
พี่นายเข้าเบสบอลมาดิพี่นาย
เอ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 เอาละสองคนนี้เอ้ยเอาทุบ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  อ้าวค้างเรียบร้อยเอ้ยยังยังยัง โอ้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 ตกตกตก ยังไม่ตกครับยังไม่ตกครับจังหวะนี้
พี่ตุนดูสองถึงแปดให้ดีๆ
เอื้อไปแล้วหนึ่งคนเย
เนยก็ดูไอ้นี่
้
ดี
เร็วเบสบอลเบสบอล
โอเคโอเคเป็นเป็นเล่นเบสบอลกันได้วะ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นายก็ไม่ได้เจอพวกเรา
ไม่เจอจะเจอ
เจอ เฮ้ย
เซิร์ฟเปิดเลย
เนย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 มีช่องหนึ่งเปิดแล้วเปิดแล้วเข้าเร็ว
ไหนอยู่ไหนวะ
น่ะ
ไม่ เราไม่เล่นนะนั้น
พี่เข้าไปแล้วอ่ะเนย
ลาก่อน
เฮ้ยพี่เจอพี่ขวัญเชดโด
เข้าดิเนย
จริงอ่ะ
เฮ้ย พี่ขวัญ เอ้ยแกออกแล้วเข้ามาใหม่ดิเมื่อกี้พี่เจอพี่ขวัญด้วยเว้ย เฮ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเจ๋งมันเจ๋งมากเออพวกแกเข้ากันเลย
เนยเข้าไปยังอ่ะ
ทีมพี่
อยาก กำลังรอมันเปิดอยู่
โอ้ยพี่เวฟเชโต
มีพี่เว็บอยู่ทั้งคนกลัวอะไร
กลัวอะไรมาเลย กลัวได้เหรอ
ตอนนี้กำลังอ่านี่ไงกำลังจะเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยเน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 ยเห็นพี่ออกกันพี่ออก
เซิร์ฟ
เร็วๆเฮ้ยเนี่ยมันมีเซิร์ฟเปิดเนี่ย
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
เร็ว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 เหลืออีกสามคนเหลืออีกสามคน
เร็ว เร็วเร็วดิพวกเร็ว เนยเข้าไปยัง
ยัง
เออเฮ้ยเร็วเร็วอุ้ยมันเป็นไรวะ What the fuck เอ้ยเข้าผิด
เหลืออีกสามคนอ่ะ
เฮ้ยพี่นายพี่นาย
นี่พี่ไหนหนูเล่นอันนี้
พี่นายพี่นายงั้นงั้นรอเล่นอื่นดีกว่า
เออใช่มางั้นพี่ออกแล้วเรามาเข้าเข้า เนี่ยเขาจะออกแล้วเข้าพร้อมกันนะมันจะเจอกัน
เฮ้ยนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
มัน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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเย้เบาเลย
เข้าเข้าเข้า
เนยได้เข้าเล่นคนเดียวนะเซิร์ฟคนเดียวนะ
เออ
ไม่มีพวก
นายเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วนายอยู่ตรงไหนอะหนูอยู่ตรงป้าย
ตา ตาตา
พี่วิ่งเข้าไปตรงป้าย ป้ายนี้ละ
เฮ้ยหนูอยู่ที่เดิมมาพี่นายมาก่อนดิ
มาหาหนูสิ มาเล่นเซิร์ฟเดียวกับหนูมา
ได้ไงเจอแกแล้ว
เฮ้ย ยอด ไป
ไปไปเร็วๆตรงนี้เปิดแล้วเร็ว ตามมาตามมา
เฮ้ยไปเล่นเร็ว ไปเล่นเซิร์ฟไปเล่นเร็ว
เร็วเลยโอ้ยติดบั๊ก
ของเนยมันปิดแล้วไอ้โง่
พี่นายรอด้วย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมัน วี ไอ พี แล้วเร็วเร็ว นี่นี่นะไอ้ตรงสิบหกน่ะ
วี ไอ พี อะ
เออน่ะที่มันเขียนว่า
ก็เข้าไปเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรายังไม่ วี ไอ พี
ไหนอะพี่เราจะเล่นอะไรเดี๋ยวหนูเข้าไปด้วย
เฮ้ยพี่นายพี่นายเราดูก่อน
เข้าไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตัว
เนี่ยเนี่ยเห็นว่าคนแม่งบังกันหมดเลย
เออ
เดี๋ยวมันก็จะเปิดกันแล้วไง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าเว้ย
เฮ้ยยังไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วรอกันด้วย
เย้พี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้ว
หนูก็เข้าไปแล้วหนูก็เข้าไปแล้ว
สีอะไรสีอะไร
พี่นายอยู่ตรง
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาสีเขียว
ตั้งไหน พี่นายเข้าวันไหนอะ
ของแกสีเขียว เฮ้ยแกแกดูป้ายชื่อพี่ดิ
พี่นายอยู่ไหน
ตังเนี่ยพี่อยู่ข้างหลังแก
สีเขียว
เย้ทีมเดียวกัน
พี่นายพี่นายเข้าวันไหนอะ
เลยเข้าไม่ได้หรอกเลยเข้าคนละเซิร์ฟ
อะไรนะ
เริ่มแล้ว
ดู
เอ้ยด้านนี้เว้ยถนัด
เอ้ยไปไปด่าเราถนัด
ด้านนี้ เฮ้ยเอ้ยพี่นายด้านนี้หนูมีสูตรเราเราเราต้องเจาะด้านข้าง
ใช่ใช่พี่รู้พี่รู้ เราต้องเข้าด้านข้างเว้ย
เอาเฮ้ย โอ้โหป่านนี้ไม่ปิดแอร์เลยเหรอ
แม่ผมแคสเกมอยู่ โอ้
บอกให้ปิดแอร์
ชิ
ปิดตั้งนานแล้ว แต่พี่ไนท์บอกว่าให้เปิดใหม่
ไปอาบน้ำเอ้ย ไปกินข้าวอาบน้ำจะไปสดขึ้นกันเนี่ย
อ๋อ แกอยู่ไหนอะ
ไปเล่นน้ำกันนะ
แม่หนูจะใส่ชุดว่ายน้ำอะไร
ไปนะเล่นน้ำอ่ะ
ไปครับ
ไปกินข้าวเลย
เออไปเออ
เร็ว
เออ
กินข้าวกับอะไร
แม่ของอยู่
เดี๋ยวย่ามก็หาให้เองอ่ะ
ไปหมุนไปหมุนไปหมุน ไปหมุนไกลๆหน่อย
ไม่เดี๋ยวปักเรียนแค่ไปเลย
อ่าทะลึ่งทะลึ่งหน้า
เออเอ็กซ์
พี่นาย
ไป
พี่นายหนูว่าของหนูเด้งแน่นอน
ตอนนี้
ไม่ได้
เฮ้ยเจ็บ
พี่ตก ฆ่าตัวตาย
หาข้าวกินกินคงกินข้าวกันไป
เอ้ยหนูเจอพี่ขวาน
นะ
นั่นเด้ง
หายไปไหน
เด้งจริงด้วย
ไอ้มัว
เมื่อกี้เจอพี่ขวัญ
ไอ้มัว
เนยมีเค้กช็อกโกแลตนะ
ยังไม่ได้เล่าเลย
ไม่กิน
พี่นายปลาของหนู
ไม่กินอะไรอะตะไบซื้อมาให้กิน
มาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ไป
ไปไอ้ตูดดำ
ครั้งหนึ่ง อ่า
ไอ้ตูดดำ ตูดดำ
อ่าอ่า
ไอ้ตูดดำตูดดำอ่ะตูดดำอ่ะ
แม่
ไอ้ไอ้ตูดงงตูดดำ
ไอ้
พี่นายหนูออกไปแล้วนะ
เจ็บ
ไปเร็วจะได้อาบน้ำแต่งตัวกันไป
อืม
เหมือนเหมือนนี่ไปไอ้ไหน ไอ้ไหนได้ดูนายหนุ่มต้มป่ะ
โอ้
นะเหมือนไอ้ตุนป่ะ
ยไม่ได้
เหมือนไอ้ตุนป่ะ
ใส่กางเกงมวยเหมือนกัน
<laughs> นายหนุ่มต้มอ่ะ
โอ้ยเลย
น้อยขนมต้มส้มที่เกิดเป็นไทย
แล้วต่อไปว่าไง
What the hell
เออ
ต่อไปว่าไง
ฮะ
ต่อไปว่าไง
บอกโอ้โห ทำไมรีบไปจังร้อนอ่ะ เออแม่งแกวันนั้นไปกี่โมง
สามโมง
เออ ลงเล่นแม่งชั่วโมงเดียวกลับ
พี่นายเข้าดิเนี่ยเป็นผมเปิด
ไม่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 
ไอ้ตุนเห็นของไอ้ไหนงงอู้ทำไมใหญ่จัง
ของไอ้ตุนสั้นแค่นี้
เร็วๆหน่อย
ของไอ้ตุนสั้นแค่นี้ ไม่ทำไมมันสั้นวะ
อืม
ก็เหมือนพ่อมัน
ไม่ใช่หรอกมันไม่ดึง
พ่อมันก็เล็กอย่างเงี้ย
ไอ้ไนท์มันโดนดึง
พ่อมันก็เล็กอย่างเงี้ยของกูมันก็อย่างเงี้ย
พ่อมันโดนดึง
พวกอานนท์ก็เป็นแบบของหนูนั่นแหละ
อืม
อ้าว ไหนมึงมาดู ใครใหญ่ประกัน
ก็ของก็ของอานนท์โตแล้ว
อ่ะมันบอกว่าหัวเหมือนกันเลย
เฮ้ยหน่อย
เลยไปลงไปเลยมึงเลย
เออทะลึ่ง
อานนท์เลี้ยง
ทะลึ่ง
ทะลึ่งแล้วไปเลย
อ่ะอานนท์เลี้ยงมันมา
อ่าเร็ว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 
ไปโซแม่
สิบแปดสิบเจ็ดสิบ
เจ๋ง
ไปเลย
หก สิบห้า
ได้อยู่กับพี่นาย
สิบสี่ น้อย
นานๆที่มาเจอกัน
สิบ สิบเลยกำลังชักลง
เก้า แปด เจ็ด
หก
หก
ห้า
บอกให้เอาเป็น
ห้า
สี่
น้ำอย่างนี้
สาม สอง หนึ่งศูนย์
คาเฟ่น้ำร้านนี้ ตาย
กันแล้วมันคืออะไร
โอนเยอะถ้าตายลั่นไม่ทัน
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน
ลง อะไรไม่เป็นไม่แค่
แต่อยากจะรับมาเป็นแฟน
ยอมว่าไม่ยอมตีห้าเหมือนกัน
น้อย
ลงไปด้วย
พี่กำลังแคสเกมอยู่
หนูจะรอพี่ไนท์ไม่เธอไม่แค่
เนี่ยไงกำลังแคสอยู่
ไอ้หนวดปากเหม็นวะ
แป๊บเดียว ยาก กลัวกลัวเพิ่งจะตื่น
เอื้อ
แป๊บเดียวลืมหน้าไอ้เหี้ย
เอกชอบ
นะ
ถ้าชอบให้กดไลค์ใจกดแชร์แต่ถ้ายังแคร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
แม่ไปแป๊บเดียวลืมหน้าแล้ว ความจำว่ามันเป็นความจำสั้นพวกวะเนอะ